สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
นะจ๊ะนี่พี่โยก็มาถึงป่าหนอโจรเรียบร้อยแล้วจ้ะแล้วก็เตรียมตัวหากันเลยนะจ๊ะโอ้ย เดี๋ยวจะให้อันนี้เดินเข้ามาก็พอเห็นเดินนะจ๊ะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้มากได้น้อยจ้ะเพราะว่าฝนมันเพิ่งตกนะจ๊ะแต่ว่ามันก็มีรอยที่ว่า งอกมาเก่าๆเลยนะจ๊ะ แต่ว่าพี่โยเดินมาก็พอมีเห็นนะจ๊ะให้น้องแก้มเก็บนะจ๊ะไปจ้ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะจ๊ะมาเป็นกำลังใจกับพี่โยได้นะจ๊ะว่าจะได้หรือไม่ได้นะจ๊ะ น้องแก้มฮัก หนอโจรมันก็จะนอนน้อยๆด้วยจ้ะ อันนี้คือเป็นนอแบบว่าผึ่งจุดไฟเผานอมันเลยน้อยนะจ๊ะมันจะไม่เหมือนนอที่พี่โยมาหาช่วงเล็กๆข้าวนู่นนะจ๊ะ ไปจ้ะเดี๋ยวไปเรื่อยๆนะจ๊ะโอ้น้องแก้มเก่งเห็นเลยด้วยจ้ะนี่ ฮักดีๆจับฮักบางนี่แหละ นั่นได้ นอมันจะน้อยๆแบบนี้ด้วยจ้ะนี่ อันนู้นเอาได้ไหมล่ะลูกที่นู้น ลอง นั่นแหละแล้วก็นู่นได้ ก็เอาไปปอก <laughs> พ่อแกงนะจ๊ะนี่อันนี้แกงอร่อยด้วยจ้ะนี่ไปจ้า อ้าว นอมันก็จะน้อยๆด้วยจ้ะไม่นอใหญ่นะจ๊ะเพราะว่ามันเป็น จูดเหล็กนะจ๊ะนี่โอ้ไปจ้า นี่จ้ะนอก็จะเล็กๆอย่างนี้ด้วยจ้ะนี่ เอ้ย จ้า เราเก็บเลย ฮักหนูฮักเอา อย่าไปนั่นยังไงฮักได้ไหม นี่นะ นี่ หนูก็จับฮักที่ดีนี่มานี่เด้อจ้านี่นอเล็กๆไอ้แกงอร่อยเด้อจ้านี่ ไปจ้าอ้าวนายฮักมาเลย น้องแก้มเดินนอยาวเด้อจ้าไปจ้า อ้าวฮักเลยน้องแก้มเก่งเถอะว่าเห็นด้วยป่ายังไม่เห็นเลย ไป โอ้นี่จ้ะนอใหญ่เด้อจ้ะนี่ถือว่าเป็นนอใหญ่เลยเด้อจ้ะนี่ น้องแก้มต้องจับสองนิ้วแล้วฮักเอาลูกอย่าไปกำนี่ไงมันไม่ออก ไปจ้า โอ้นอแดงจ่อยเลยจ้ะนี่ กำลังหวานด้วยจ้ะโอ้
นี่
เอาได้ไหมลองฮักดูดู มันยาวไหมลองฮักโยกไปโยกมา <laughs> ได้แค่นั้นนี่ <laughs> ไปจ้า น้องแน่ก็ได้มาหนอใหญ่ๆอ้วน <laughs> จะลุ่นกันนะจ๊ะหาพอไปได้แกงก็ยังดีนะจ๊ะนี่กระเทินมาแล้ว
นี่ไงเจอแล้ว
ไหนไหนไหน
นี่มาดูเลย
โอ้ หน่อกำลังโผล่แดงๆด้วยจ้ะนี่ นู่นอีกจ้ะ
นี่แม่สีมือดีจัง สีมือฮัก
กำลังโผล่อะเต็มเลย
ที่นู้
นั่นดิ
อีกสัก 2 วันมาดู
ตอน
อาจารย์โอ้เป็นอาทิตย์แล้วทำงานก็จะลือ
<laughs> นั่นล่ะ
โอ้น้องแนนก็ได้เยอะด้วยจ้ะ จ้ะ
กำลังผูกำลังผู
นี่ก็เป็นนอ <laughs> นออย่างนี้เลยจ้ะมันไม่ได้เป็นนอใหญ่นั่นเด้น้องแนนเห็นไหมนี่ก้อนนั่นแหละใกล้มือเลยนั่นเห็นไหม นั่นแหละ จ้ะแต่หาไปเรื่อยๆนะจ้ะได้นิดๆหน่อยๆก็พอได้เอาไปแข็งจากหม้อหนึ่งก็ยังดีนะจ้า
นี่แหละ
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ว่า รอยเขาเผาไฟจ้ะนี่ ทุกที่กอมันก็จะต้นใหญ่ๆนี่แหละจ้ะแต่ว่า พอเผาไฟไปทุกปีทุกปีทุกปีต้นก็เลยเริ่มน้อยลงน้อยลงนะจ๊ะโอ้ จ้ะเดินแยกย้ายกันหานู่นน่ะทางนู่นเขียวๆนู่นแน่นเดินไปแล้วนี่ ข้างหลังนี่น่ะลองเดินดูตำกอเขียวๆนั่น ไปน้องแก้มเดินตามแม่ไปเลยอ้าวพี่โยก่อนเนาะ โอ้ยเบื่อกับตัวเองแล้วจ้ะนี่นะ
2 3
เฮ้
5
โอ้จ้ะนอหน่อยนอนิดแต่ว่าปอกแล้วแกงอร่อยด้วยจ้ะนอแบบนี้นะจ๊ะ ไม่ต้องตำไม่ต้องอะไรจะแกงทางนออย่างนี้เลยจ้ะ จ้ะ <laughs> จ้ะ แต่ถ้างอกหลายๆนี่ก็คือเขียวแล้วดึบเต็มป่านี่เด้อจ้ะนี่ จ้ะ จ้า จากน้องแน่น้องแก้วเดินไปทางไหนน้อนี่ <laughs> เดี๋ยวจ้านี่ จ้ะอยู่แซมกออยู่ก็ต้อง นั่นเอาเด้อจ้ะ ถึงเอายากหน่อยนะจ๊ะต้องพยายามมองดูดีๆนะจ๊ะ แต่คนนั้นก็จะนอใหญ่อยู่สิฝั่งนี้ได้ด้วยจ้ะ ถ้าเป็นแบบว่าฝนตกใส่ดีๆนี่งอกเป็นกออยู่นะจ๊ะเก็บสนุกเลยจ้ะนี่นะ เพราะมันก็จะงอกแบบว่า หลายหนอนะจ๊ะ โอ้นี่จ้ะ จ้ะหลายหนอนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม จ้ะ สี่ ห้าโอ้นี่จ้ะ จ้ะงอกำลังนอกก็เต็มนะจ๊ะด้วย จ้ะโอ้หนอใหญ่ๆด้วยจ้ะนี่ถือว่าหนอใหญ่ด้วยจ้ะนี่สำหรับ ว่าหนอโจด ไอ้ต้นปีนะจ๊ะนี่ <laughs> มาดู เก็บไปเมลี่จะ ว่ายังไงเด้อจ้ะนี่ <laughs> เวลาปอกแล้วนั่น โยก็เข้าไปเอายากยากจ้ะ จ้ะ เวลา ปอกแกงแล้วนออ่อนกินอร่อยจ้ะ โอ้นอใหญ่ด้วยจ้ะ เนี่ยถ้าได้นอแบบเนี้ยแกงอร่อยจ้ะนี่กำลังอ่อนเลยด้วยจ้ะ แกงทั้งต้นเลยจ้ะ แกงทั้งนอนะจ๊ะ <laughs> โยก็ว่าเกินไปแกงทั้งต้นนะจ๊ะนี่ โอ้นี่จ้ะ จ้ะนอขนาดนี้แหละกำลังอ้วนี่กำลังนาแบบ โอ้เห็นอีกเลยจ้ะ ที่มันอยู่บางต้นนะจ๊ะบางกอมันนะจ๊ะที่พี่โยเดินฟังนั่นก็ไม่เห็นเนาะ โอ้หน่อใหญ่ๆจ้ะนี่ จ้ะ โอ้หน่อกำลังงามอีกวันสองวันก็ใหญ่เลยจ้ะโยเสียดายนะจ๊ะเพราะว่าต้อง ทำงานจะไม่มีเวลามาหาเด้จ้ะ จะหาไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ได้ทีละนอสองนอนะจ๊ะทีละกอ จ้ะ จ้ะ พี่โยก็ลืมเอาผ้าเคียนหนามาด้วยจ้ะ ดีว่ากอมันไม่ค่อยลุกนะจ๊ะมันก็เลยไม่ค่อยเกาะหัวเท่าไรแต่ว่ามันก็ยัง มีเกาะดึงนะจ๊ะ ที่เดินผ่านแล้วก็ หันกลับมาเห็นอีกเด้อจ้ะ นี่ ป่ามันกว้างนะจ๊ะพี่โยกับน้องแนก็เลยต้องแยกกันหานะจ๊ะ เพราะถ้าเดินหาด้วยกันแล้วมันจะไม่ได้นะจ๊ะ ถ้ามันเริ่มขึ้นยอดก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนู้นนะจ๊ะ โยจะเดินไปหาตำกอเอานะจ๊ะ นี่ถ้ามันไม่โดนเผากอมันจะใหญ่ต้นจะใหญ่จ้ะแต่นี่โดนเผาทุกปีทุกปีนะจ๊ะ กอก็เลยยิ่งจะน้อยลงน้อยลงนะจ๊ะ จริงๆมันก็คือต้นโจดนั่นแหละจ้ะ พี่โยหาไปอย่างนี้จ้ะ หนอกำลังงอกนะจ๊ะเนี่ย วันสองวันก็ใหญ่แล้วจ้ะเนี่ย โอ้พี่โยเห็นแล้วจ้ะ จักน้อง แนนกับน้องแก้มไปทางไหนน้อนี่ จ้ะ แต่รอยเข้ามาหาเมื่อวานนี่ได้จ้ะนี่ รู้ทรงแล้วนะเพราะว่ารอย มีรอยไอ้คนเดินคนอะไรมาหักอยู่จ้ะ หน่อแดงๆด้วยจ้ะ ถ้าใหญ่ก็ ยังอ้วเลยละจ้ะ นี่จ้ะถ้าเจอหน่ออย่างนี้ละถือว่าหมานสุดเลยจ้ะนี่ จ้ะที่ว่าพี่โยมาหาคือต้องการหน่อแบบนี้เลยจ้ะแต่ว่ามันยังไม่ออกนะจ๊ะเพราะฝนมันเพิ่งตกได้ วันสองวันนะจ๊ะ พี่โยก็พลาดลืมเอามีดมาอีกจ้ะนี่มีมีดมาแสะนะจ๊ะ วันแรกเลยจะเลยลืมว่าจะต้องเตรียมอะไรมาเดี๋ยวนี้จ้ะนี่ก็คิดว่าแต่เป็นหน่อยาวแล้วหักได้เลยจ้ะแต่ว่าพี่โยก็ลืมไปว่ามันจะมีหน่อที่ว่ายังไม่โผล่มาจากดินดา ก็เลยไม่ได้เอามีดเอาอะไรมานะจ๊ะแต่น้องแนนน่ะเตรียมมานะจ๊ะ นี่จ้ะถ้าโชคดีก็มาเจอหน่อโอ้นี่ โอ้ จ้ะ นี่โอ้ โอ้จ้ะ โอ้จ้ะ นี่จ้ะความสุขเล็กๆน้อยๆของพี่โยนะจ๊ะนี่ ได้ไม่ได้พี่โยก็รู้ว่ามันงอกพี่โยก็มาเลยจ้ะนี่ จ้ะโอ้ หาไปเรื่อยๆนะจ๊ะ นั่งหาไปก้มหาไปนะจ๊ะ เกือบผ่านไปได้จากกอเดียวกันเลย ที่มันสุกอยู่ในกอในอะไรอย่างงี้จ้ะ ที่ก็เจ้ายากเลยด้วยจ้ะ แต่ว่าหน่อใหญ่ดีจ้ะ นี่ คุ้มค่าจ้ะ <laughs> นั่นนี่พี่โยก็เอาถุงมาใส่ได้ด้วยจ้ะนี่เพราะว่าตะกร้าน้องแก้มก็น้องแนนเอาไปนะจ๊ะ พี่โยเลยจะใส่ถุงไว้ก่อน มันยังงอกไม่เยอะนะจ๊ะเพราะฝนเพิ่งตกใส่นะจ๊ะแต่ว่าก็พอเล็มได้อยู่จ้ะ งอมก็เริ่มงอกน้อยๆแบบนี้เลยจ้ะหักเขาเลยนะจ๊ะ ที่พี่โยไม่ได้เอามีดมากับพ่อบ่า ที่ว่ามันเป็นหนอแบบนี้เราหักได้เลยนะจ๊ะ อันนี้เขาเผาใหม่ๆได้จะเลยหักได้ง่ายถ้าว่าเป็นช่วงที่ว่า ใบมันปกคลุมแล้วนะจ๊ะพี่โยต้องมุดต้องคานอย่างที่ว่าเคย พามาหาปีที่แล้วนะจ๊ะ นี่จ้ะตอนนี้ฝนตกใส่ยอดก็เริ่มเขียวเต็มนะจ๊ะนี่ อีกจักอาทิตย์หรือวันสองวันนี่ก็ นอนนะจะงอกมาเต็มจ้ะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์หน้าพี่โยถึงจะได้พามาอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เลยก็น่าจะแบบพรุ่งนี้ต้องไปทำงานนะจ๊ะแต่ใจนะพี่โยก็ชอบอยากมาหาอยู่จ้ะแต่ว่า ก็ต้องทำงานก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้านี่คนก็จะเต้นเลยจ้ะเพราะว่าฝนมันตกใส่แล้วทีนี้เขาจะรู้ว่ามันจะแทงนองอเข้ามากันเต็มเลยจ้ะ โอ้นี่จ้ะ นี่ หลายนออยู่จ้ะตรงนี้ คนละกอแต่ว่าก็หลายนอดิจ้ะ ฮึบ นี่จ้ะ จ้า พี่โยก็อุดจุดๆช่วยได้ด้วยจ้ะ มันเป็นความสะออนนะจ๊ะเนาะ ที่ FC ถามว่าพี่โยจุดจุอะไรดีคือมันเป็นการสะออนของ คนโคราชนะจ๊ะแบบ โอ้ทำไมหลายแท้ดู อะไรประมาณนี้นะจ๊ะ <laughs> จ้ะเดี๋ยวก็เดินหาไปเรื่อยๆนะจ๊ะ โอ้น้องแก้มได้ไหมลูก ทำไมเสียงเป็นไงล่ะเดินตามแม่ ก็ยังไม่ค่อยงอกเท่าไหร่นะจ๊ะ น่าจะรออีกจักอาทิตย์อะไรเงี้ยจ้ะเพราะว่าฝนมันเพิ่งตกใส่ แล้วก็จะเดินหากอที่ว่ามันงอกกอแล้วก็ ช่วงไม่มีฝนแล้วมันจะแบบว่างอกขึ้นมานะจ๊ะ ยังพอเล็มๆได้อยู่นะจ๊ะ ไปจ้ะเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆนะจ๊ะ จ้ะหน่อแดงจ่อยเลยจ้ะอ้วด้วยจ้ะนี่ จ้ะ ถ้าได้หน่อใหญ่ๆอย่างนี้เลย นี่ อันนี้ถือว่าหน่อใหญ่เลยด้วยจ้ะ โอ้น้องแก้มก็เห็นแล้วเด้อจ้ะ ฮักได้นะลูก เก่งแท้เว้ย น้องแก้มเก็บเลย โอ้ เออ ไปจ้าไปต่อนะจ๊ะ แก้มเก็บมันเลยลูก นี่
มันต้อง
ฮักมันเลยลูกฮักได้ไหม ดึงดึงมุนมุนบิดบิด <laughs> เอ้ ดูน้องแนนได้ด้วยนะในตะกร้า โอ้โหนี่จ้ะ หนอจะประมาณนี้นะจ๊ะ พี่โยก็ใส่ถุงนี่นะจ๊ะเดี๋ยวไปรวมกันก็พอ จะแกะ ไว้แกงจักหม้อหนึ่งนะจ๊ะหม้อน้อยๆ <laughs> เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ได้มาอวดป้าอีกอ่ะใส่ถุง หนามอมจ้ะบะ <laughs> หักมาเลย ได้ไหม เอ้ย ใส่ไป
สองหน่อเลย
มาหักมาลูก มีกี่หนอ สองหรือสาม
สี่หน่อ
สี่หนอหักมา พี่โยก็เห็นอยู่ตรงนี้ด้วยจ้ะ <laughs> โอ้มันแทงเข้าไปข้างนู้นไปน้องแก้มอ๋อน้องแก้มก็เห็นนั่น เนี่ยอ่ะน้องแก้มดึงอันนี้ดูนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวปาดอันนี้เนี่ยหนูน่ะดึงอันนี้เนี่ยหักหักหักไม่ใช่ดึง นะหนอยังใหญ่เสียงด้วย โอ้ จ้ะหาไปเรื่อยๆนะจ๊ะโอ้เห็นดีจริงๆเลยน้องแก้มเอ้ยโอ้ ไม่ต้องไปช่วยยายปอกด้วยนี่ <laughs> นี่จ้ะหนอมันจะงอกประมาณอย่างนี้เลยนะจ๊ะนี่ <laughs> จ้า หักมาลูก หักมาเลย <laughs> หนอมันหน่อยๆแล้วจากกล่องกับเขาไปไม่ถึงนะจ๊ะ จ้ะ หักมาเลย ไปคานไปเอาตรงนู้นได้ลูกเห็นไหม ได้ไหมโอ้ได้ด้วยไปจ้า ในแก้มหักเลย น้องแก้มหัก โอ้น้องแก้มมาหักเราโจทย์เก่งเลยด้วยจ้ะนี่ พามาฝึกปีเดียวปีที่แล้วนะจ๊ะอันนี้เป็นปีที่สองของน้องแก้มด้วยจ้ะนี่ที่ว่า ได้มาหาน้องโจทย์กับแม่กับป้านะจ๊ะ โอ้ฮักเก่งขึ้นเด่นจ้ะนี่ ไปจ้า หักมาเลยลูก น้องแก้มเลยนออ้วด้วยจ้ะนี่ โอ้นะ นี่แหละจ้ะอยากได้นอขาวๆอวบๆแบบนี้แหละจ้ะนี่ แก้มเก็บมาลูกเก็บได้ไหม หักเลย
แป๊บเดียวได้เลยค่ะ
แก้มหัก จ้ะน้องแก้มก็ชำนาญทีละเดียวจะเดิน <laughs> ได้ไหม ไปจ้ะ หักมาน้องแก้ม เก็บเลยลูก เก็บเลย หนูเก็บฝั่งนี้บ่เฮยอย่าอ้อมต้นไม้นี่เออน่ะหนูเอาที่มันถนัดนั่นแหละ เออ เออก็นี่ได้สีนอได้ด้วยจ้ะนี่ เออ เออเก่งเลย
เห็นนะ
น้องแก้มเก็บเลยเอ๊ะนั่นแหละนอใหญ่ด้วยนั่นนะลูก จ้านั่นแหละโอ้ ไม่ใช่ทัดกันนั่นเด่นนะกอตัวกอที่หนูหยิบเมื่อกี้นี่แหละเห็นไหม
เนี่ย
ทัดไปเออนะท่านั้นแหละ เอ้ย อ้าวไปจ้าอ้าวหักเลย
อยู่ไหนอะ
หนึ่งมือตามลงมาอีกเออนั่นแหละนอเออนั่นดินอยังอ้วนนะ เออนะเห็นไหมล่ะนอใหญ่จนไปจ้ะ เออนี่ก็ได้เหมือนกัน <laughs> หักมาลูก
หนอน้อยหนอ
หักมาลูก <laughs> ได้ไหม หักข้างบนก็ได้ เฮ้ย หยิบมาหักมาเลยลูก
แต่ทำไมมันหน่อน้อยจังอะ
<laughs> น้องแก้มก็เห็นดีจ้ะจ๊ะนี่ หักมาเลยลูก นอนอกนั่นได้ เฮ้ย หักมาเลย เสียงใครก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่แถวนี้ใช่แม่ไหม
แม่จ๋า
ใช่ไหมนะ
ใช่
เรียกดู เก็บเลย กี่นอลูก นี่กี่นอ
ห่างออก
นอเลยนี่โอ้ จ้า
อันนี้เอาไหมคะ
ไม่ต้องเอาดอกลูกมันนอนนอน นู่นอีก เดี๋ยวทำปลาหักเองก็ได้
ขนมอยู่
มันอยู่ไกล
ไก่
นี่ เสียงนกอะไรร้องเนาะเกม จะก็หามากันเรียบร้อยจะก็ยังไม่ทั่วป่าเลยจ้ะก็ป่ามันกว้างนะจ๊ะแต่ก็จะขับรถดูไปเรื่อยๆนะน้องแนนเรามาดูผลงานดูโอ้โห แมรี่จะปอกไหวไหมเนาะนี่ ก็เป็นตะการนี่ก็น่าจะได้พ่อหมอแกงหน่อยๆนะจ๊ะ อะไรจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่โยกพามาหาหนอโจด เพราะว่ามันได้ถึงฤดูกาลที่จะหาหนอโจดแล้วจะเพราะว่าฝนตกแล้วเขาจุดป่านะจ๊ะ อันนี้พี่โยมาหากับป่าดงนางดำใกล้ๆสนามบินนะจ๊ะ สนามบินของนครราชสีมานะจ๊ะห่างจาก บ้านพี่โยประมาณเกือบ30 กว่าโลนั่นแหละจ้ะ พี่โยก็ขับรถมากันแต่เช้านะจ๊ะ นี่ก็จะกี่โมงกี่ยาม <laughs> แต่ก็ยังจะลองหาดูไปเรื่อยๆก่อนนะจ๊ะ พี่โยขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้าพี่โยรัก FC ทุกคนด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ดีจ้า
เสียงดังแท้เนาะ